ลาหายใจออก ค่อยๆหายใจ อย่าหายใจอย่างนี้ ไม่ ค่อยๆปล่อยลมหายใจ
นี่เพื่อนเจียน ได้ของกินอีกนะ เจ้าหน้าที่เอามาให้อ่ะแล้วแบบจะจ่ายตังค์แต่เจ้าหน้าที่ไม่เอาอ่ะโอ้ย สุดยอดสุดยอดจริงๆ เจียนโคตรหิวเลยเจียนขอเจ้าหน้าที่เขากินน่ะเอาเจียนบอกว่ารถคันนี้มันไม่มีอะไรใช่ป่ะ แล้วเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เขามี Smoky Bite ของส่วนตัวที่เขามาหนูขอกินหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วอยากกินอ่ะโคตรหิวเลย ที่นี่ นะฮะ คันนี้เป็นคันสวยด้วยว่าแล้วนี่ไง นะ ของ เจียนก็มาประมาณสัก3 ทุ่มนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าโหเมื่อ2 วันก่อนเนี่ย ดีเลย์เป็นชั่วโมงเลย นี่รถไฟมาดูดิ รถไฟมา ไม่รู้เกือบโดนอะไร มาพอดีเลย เฮีย เกือบไม่ทัน ไม่รู้ขบวนอะไร เกือบซวย ครับอันนี้ขบวน23ไหม ไม่น่าใช่ บน23มา58
ไม่แน่ใจนะ
เวรกรรม25และ23อะครับ โอเค เฮ้ย23ยังไม่มาทุกคน เนี่ยเพื่อนเจียน แม่งไม่รู้ทันเปล่าเพื่อนเจียนตอนนี้เจียนลุ้นชิบหายเลยอะตอนนี้มันเวลา 37 แล้ว แล้วรถมา 55 คิดดูแล้วกันอ่ะ เจียนยังอยู่แคไล่อยู่เลยอ่ะเจียนเพื่อนแม่เจ้าเพื่อนเจียน ทีนี้ชีกำลังเดินทางนะครับเหลือ 20 นาทีนะครับถึงสถานีรถไฟฟ้าบางเขนนะครับเอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้า ใส่รถฟุย รถออก 2 ทุ่ม 58ถึงรถมาสถานีบางเขนอ่ะ 58 แต่ตอนนี้มันเหลือ 20 นาที เราก็ต้องรีบปุย แต่คิดว่าน่าจะทันอยู่ในคัชบริคัช
ไลฟ์สดอยู่
ไปเซ็ตผมมาใช่ไหมเนี่ย
เซ็ตผมเลยละพี่แอปทั้งนั้นเลย